Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือรักแท้ต้องอดทนของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยอทะแปลและเรียบเรียงเรื่อง อยากมีชีวิตก็ต้องสู้ เป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เธอผิดหวังกับความรักของเธอ จนชีวิตของเธอตกต่ำไร้ค่า ไม่มีแรงที่จะทำอะไร เธอเขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า นกทะเลหนุ่มมองเธออย่างจะกินเลือดกินเนื้อด้วยสายตาพร่ามัวเพราะพิษจากคราบน้ำมันชายหาด มันดิ้นรนและหัวใจเต้นไม่เป็นสัมขณะที่เธออุ้มมันอยู่ เธอรู้สึกหมดหวังที่จะทำความสะอาดให้มัน และเป็นผู้โชคร้ายรายแรกสำหรับพวกเธอเช้านี้ เหมือนกับคนตาบอดจูงมือคนตาบอด เธอคิดในใจ มันจะต่างอะไรกับเธอ เพราะตัวเธอเองก็โชคร้ายเหมือนกัน เธอเกือบจะประคองชีวิตตัวเองไม่ไหว หลังจากถอนหมั้นเมื่อปีที่แล้ว เพราะเธอขาดบิลคนที่เป็นคนรักของเธอ เธอทำอะไรไม่ได้เอาเสียเลย ภายนอกก็ดูเหมือนเธอจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ภายในของเธอเป็นเด็กที่มีแต่ความหวาดกลัว ปัญหาเล็กๆก็ขยายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ แม้แต่การกินก็กลายเป็นสิ่งน่าเบื่อ น้ำหนักของเธอลดลงมาก เธอรู้สึกหดหู่และห่อเหี่ยวเป็นอย่างที่สุด แม้จะไปทำงาน ก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นซากศพเดินได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจอะไรเลยที่เธอไม่มีความกระตือรือร้นใดๆ เมื่อพบกับเพื่อนเก่าในมื้อเย็นของวันหนึ่ง ซาร่าและเธอเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมปลาย เธอประทับใจชีวิตซาร่าที่ต่อสู้อย่างเต็มที่และเผชิญปัญหายังไม่หวาดหวั่น เธอและซาร่าเคยแบ่งปันปัญหาของกันและกันเสมอมา จนกระทั่งไม่กี่เดือนมานี้ เธอตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง รวมทั้งซาร่าเพื่อนสนิทของเธอด้วย ซาร่าชวนเธอไปที่บ้านของซาร่าที่ปศุสัตว์ของเธอเห็นทะเลสาบได้เป็นอย่างดี พอเลี้ยวรถเข้าไปซาร่าก็ส่งรอยยิ้มมาและบอกกับเธอว่าไมค์สามีของซาร่าพาลูกสาวสองคนไปเยี่ยมปู่และย่า มันจึงเป็นโอกาสดีที่เธอและซาร่าจะอยู่ด้วยกันสองคน หลังอาหารซึ่งเธอแทบไม่แตะอะไรนั่นเลย ซาร่านั่งบนเก้าอี้ในท่าทางสบายๆถามเธอว่า เอาละ แล้วเวลาว่างเธอทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรหรอก เธอตอบอย่างสิ้นหวัง ตลอดคืนวันนั้นซาร่าได้แต่คำตอบเศร้าๆจากเธอ ซาร่าพูดกับเธอเบาๆว่า ทาราเธอจะไม่สบายใจขึ้นเลยถ้าไม่เริ่มทำงานช่วยเหลือผู้อื่น หรืออนุเคราะห์คนสัตว์ที่เขาโชคร้ายกว่าเธอหลังจากการช่วยเหลือคนอื่นแล้ว เธอจะไม่ได้โชคร้ายอย่างที่เธอคิดนะทารา เธอเงียบไปครู่หนึ่งในใจก็รู้สึกโมโหซึ่งดูเหมือนซาร่าจะไม่เห็นใจเธอเลย และอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าที่ซาร่าพูดอาจจะถูก เธอล่องลอยไปกับความคิดชนิดที่เรียกว่าซาร่าเอาพระคัมภีร์มาวางตรงหน้าเธอก็ยังไม่รู้ตัวซาร่ายื่นมือมาจับมือเธอไว้และบอกกับเธอว่าฉันอยากให้เธอมีหนังสือเล่มนี้มันช่วยให้ฉันผ่านช่วงชีวิตที่วิกฤตมาได้และเธออาจจะยึดมันเป็นสรณะแห่งชีวิตของเธอได้เลยนะทารา เท่าที่จำได้ซาร่าเป็นคนที่ขยันไปโบสถ์ครั้งหนึ่งเธอรู้สึกประหลาดใจที่เธอสามารถไปโบสถ์และเข้ากลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ได้ทั้งๆที่เธอมีงานยุ่งเสียเหลือเกิน ซาร่ายิ้มและตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรที่จะแบ่งเวลา เธอรับพระคัมภีร์ปกสีขาวงาช้างจากซาร่ามาอย่างว่าง่าย ระหว่างที่ขับรถกลับบ้านเธอครุ่นคิดถึงสิ่งที่เธอและซาร่าคุยกัน แต่วันต่อมาเธอก็กลับไปสู่สภาพเดิมอีกคือไม่อยากลงจากเตียงนอนไม่อยากกินอาหารเช้า ไปทำงานไม่ค่อยทันเวลา กลับมานั่งจมอยู่ที่หน้าโทรทัศน์ หลายอาทิตย์ผ่านไปพระคัมภีร์ก็ปิดสนิทอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนเมื่อวันที่ผ่านมาและเช้าวันหนึ่งมีโทรศัพท์มาถึงเธอ ฮัลโหลดิฉันเคที่จากสถานคุ้มครองนกทะเลค่ะ เสียงของเคที่สดใสร่าเริง ซาร่าอีกแล้วเธอคิดในใจ ซาร่าจะต้องเอาชื่อของเธอให้เขาไปเพื่อจะเป็นอาสาสมัครสำหรับสถานคุ้มครองนกทะเลซันโคชแน่ๆเลย สถานคุ้มครองนกทะเลเป็นองค์กรที่ไม่ค้ากำไร มีจุดมุ่งหมายฟื้นฟูสภาพนกป่า แคที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งขอความช่วยเหลือจากเธอในโครงการเปิดโรงพยาบาลฉุกเฉินใกล้ๆเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก อุบัติเหตุเรือน้ำมันรั่วและน้ำมันไหลมาถึงฝั่งเฟอร์เดโซโต เจ้าหน้าที่ของสถานคุ้มครองนกทะเลวิตกอย่างมากเกรงว่าจะเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงสำหรับชีวิตสัตว์ป่าในท้องถิ่นนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนกทะเล ตอนแรกเธอโมโหซาร่าที่เข้ามายุ่มย่ามในชีวิตของเธอแต่ก็ใช่จะใจดำเกินไปที่จะเมินเฉยคำขอร้องจากสถานคุ้มครองสัตว์ป่า เธอไปทำงานกับพวกเขาในโครงการโรงพยาบาลเคลื่อนที่ที่ชายหาดมีนกจำนวนมากมายข้างหน้าของเธอมีนกกาน้ำเปรอะเปื้อนตัวหนึ่งถูกลากออกมาจากซอกหินถังน้ำที่ทำความสะอาดมีน้ำพร้อมอยู่แล้วสิ่งสำคัญก็คือจะต้องรีบเอาคราบน้ำมันออกจากตัวนกให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะไซ้ขนแล้วก็กินน้ำมันลงไป น้ำมันนี้จะเป็นพิษในร่างกายของนก ขณะอาสาสมัครคนหนึ่งช่วยจับนกให้นิ่ง เธอก็กดมันลงไปในถังน้ำอุ่นอย่างนิ่มนวลแต่หนักแน่น เคที่เดินมาดูการทำงานของเธอและเป่าปาก โอ้โห เหมือนจุ่มไปทั้งตัวเลยนี่ เธอรู้สึกว่าความหวังริบหรี่เต็มทีสำหรับนกที่เปื้อนน้ำมันเต็มตัว มันอาจจะไซกินน้ำมันเข้าไปมากมายแล้วก็ได้ แต่ถ้าเจ้านกตัวนี้ไม่ยอมแพ้ เธอก็จะไม่ถอยเหมือนกัน ต้องใช้คนถึง4คนช่วยกันล้างคราบน้ำมันออกจากตัวนก 2คนจับอีกคนควบคุมอุณหภูมิของน้ำ และเธอเป็นคนเช็ดคราบน้ำมันออกจากขนของมัน เธอค่อยๆเช็ดคราบน้ำมันออกจากตาของเจ้านกกาน้ำ และป้ายยาหยอดตาที่เป็นครีม เพื่อให้มันขยับเปลือกตาได้คล่องขึ้น และป้องกันพิษจากคราบน้ำมันด้วย มันไม่ดิ้นแล้ว ราวกับมันรู้ว่าพวกเธอกำลังช่วยมัน หลังจากการทุลักทุเลกับมันนานเหมือนแรมปี ตาสีน้ำเงินของมันดูสะอาดสดใส มันจ้องมองพวกเธออย่างมีเจตนา เธอพยายามบังคับไม่ให้มือสั่น เมื่ออาสาสมัครอีกคนยื่นหลอดเข็มฉีดยาที่บรรจุอาหารเสริมเต็มหลอดมาให้ นกจำเป็นจะต้องได้กำลังเสริม มันจะได้แข็งแรงขึ้น เธอฉีดอาหารเสริมเข้าลำคอและตามด้วยยาเคลือบกระเพาะ ป้องกันไม่ให้มีการดูดซึมน้ำมัน ยังไม่เสร็จกระบวนการนี้ เพราะทำความสะอาดเพียงครั้งเดียว ใช่ว่าจะเอาคราบน้ำมันออกไปหมด จึงตกลงกันว่าจะขนไปที่สถานคุ้มครองสัตว์ป่า เพื่อเยียวยารักษาเพิ่มเติม นกเป็นสัตว์ที่หนาวง่าย เธอจึงห่อเจ้านกกาน้ำด้วยผ้าเช็ดตัวที่หนา และอุ้มไว้ที่ตักอย่างทนุถนอม เธอได้สัมผัสกับความสงบเยือกเย็น เมื่อมองดูสัตว์ป่าอย่างนี้ ที่มองกลับมาด้วยศรัทธาในตัวของเธอ ความเชื่อความศรัทธาคือการเชื่อในบางสิ่ง หรือบางคนอย่างสิ้นเชิง เธอรู้สึกประหลาดใจที่สัตว์เหล่านี้มีความไว้วางใจต่อพวกเธอ ที่จะต้องตายเหมือนกัน เธอจะปล่อยให้เจ้านกกาน้ำตัวนี้ผิดหวังไม่ได้ เพราะการอยู่รอดของมันเกี่ยวข้องกับการมีชีวิตรอดของเธอด้วย มันช่วยให้เธอมีเหตุผลที่จะต้องต่อสู้ และจะต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาด้วย พอมาถึงสถานคุ้มครองสัตว์ป่า พวกเธอก็เตรียมอาบน้ำให้มันใหม่ มันได้รับการเช็ดตัวด้วยยาล้างจาน และอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นหลายครั้ง สุดท้าย พวกเธอก็เอานกกาน้ำที่หวาดกลัว หนาวสั่นงันงก เข้ากล่องที่มีเครื่องทำความอุ่น เพื่อไม่ให้มันหนาวตาย ถ้ามันอยู่พ้นคืนนี้ โอกาสที่จะรอดก็มีอีกมาก แต่ว่ามันผ่านขั้นตอนมาหลายขั้นตอนเหลือเกิน มันจะรอดจริงหรือเปล่าหนอ กลับมาที่บ้าน เธอหลับไม่ลง และขณะที่พลิกซ้ายพลิกขวา เธอก็นึกขึ้นได้ว่ามีพระคัมภีร์อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ที่ส่องประกายเพราะต้องแสงจันทร์อยู่ มันเหมือนจะวิงวอน เธอจึงเปิดมันอ่านเป็นครั้งแรก ข้อความนั้นพุ่งมาหาเธอโดยตรง ข้อความเขียนไว้ว่า แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอย พระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย เธออ่านตลอดคืนนั้น บางครั้งอ่านออกเสียงดัง และเธออธิษฐานด้วยความมั่นใจอย่างที่ไม่เคยมีมานานแล้ว เธออธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยชีวิตนกตัวนั้นด้วยเถิด มันสมควรจะรอด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เธอกระวีกระวาดไปที่สถานคุ้มครองชีวิตสัตว์ป่าแห่งนั้น วิ่งพรวดเข้าประตู แล้วตรงดิ่งไปที่กล่องที่มีเครื่องทำความอุ่น แก้เชือกรัดฝาออกและมองเข้าไป ดวงตาสีน้ำเงินสองข้างกลับมามองที่เธอ อีก6 สัปดาห์ต่อมา เช้าที่วันลมแรง อากาศอบอุ่น เธอพาเจ้านกกาน้ำไปที่ชายหาด และปล่อยให้มันเป็นอิสระ นกกาน้ำตัวนี้ เขาคาดกันว่ามีโอกาสรอดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น ต้องใช้เวลาพักฟื้นสภาพหลายวัน แต่เดี๋ยวนี้มันแข็งแรง พอจะปล่อยเป็นอิสระได้แล้ว เธอได้บทเรียนมากมายจากสหายสัตว์โลกตัวนี้ นั่นคือพลังแห่งความเชื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตเศร้า เป็นชีวิตที่โชติช่วง พุ่งขึ้นที่สูงได้ ไม่ว่าชีวิตของเราจะตกต่ำหรือผิดหวังขนาดไหน เดี๋ยวนี้เธอรู้แล้วว่าชีวิตมีค่าอย่างยิ่ง และเธอรู้สึกขอบคุณแต่ละวันที่ทำให้เธอมีชีวิตอยู่ เธอเฝ้าสังเกตมองเจ้านกตัวนั้นเหยียดปีกของมันออก แล้วบินทะยานสู่ท้องฟ้า มันกลับเข้าสู่สภาพปกติอีกครั้ง แล้วตัวเธอก็เข้าสู่สภาพปกติเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ บางครั้งเราคิดว่าชีวิตของเราย่ำแย่แล้ว แต่มีอีกหลายคนที่เจอสภาพชีวิตเช่นนี้เหมือนกับเรา แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าไม่มีการทดลองใดในโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นพระองค์จึงรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ขอให้เรายึดพระองค์ไว้ อ้อมกอดอันอบอุ่น การช่วยเหลือจากพระองค์จะทำให้เรามีอิสระอีกครั้งในชีวิต อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ